สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่อง ลุงอ้วนพาเลาะชาแนลมื้อนี้พี่น้องครับสิพาพี่พาน้องครับ ไปตามล่าปลาตะเพียนไซยักษ์ครับพี่น้องครับ เฮาสิไปเอาปลาตะเพียนไซยักษ์มาไว้ถ้าปิ้งมื้อแลงครับ ได้หรือบ่ได้จังใดพี่น้องครับเดี๋ยวติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อไปฮอดบ่อแล้วเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับโอเคครับ ครับพี่น้องครับมาฮอดบ่อตกปลาแล้วพี่น้องครับ เอามื้อนี้ครับเฮามาเบิ่งครับการครับล่าปลาตะเพียนไซยักษ์ครับไซใหญ่ครับพี่น้องครับสิได้หรือบ่ได้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อครับผม ตามหาตะเพียนครับแต่ว่า โอ้ยตัวที่ได้ครับ เป็นไซส์ใหญ่ครับแต่ ลากขึ้นมาเลยครับ ตามหาตะเพียนครับ เป็นยี่สกครับไซส์โลครึ่งกับ2 โล ยี่สก โอ้โอ้ตาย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  ตาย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  โอ้ยโอ้ย เป็นปลายี่สกครับพี่น้องใส่ประมาณจะกิโลครึ่งนะครับ ครับ บ่แม่นตะเพียนครับเฮาบ่ทันได้เอาครับ ปล่อยครับ ปลายังอยู่ครับปลายังอยู่ โอ้เป็นยี่สกว่ะ ตัวปลาเลย ปลาตะเพียนนะครับ ดูเนาะดูครับโอ้ยมาแล้ว ดูตัวปลาครับ ปลาตะเพียนครับพี่น้องครับ แต่บ่ได้ นี่ร่มอยู่นี่ ได้ยี่สกตัวพี่น้อง ใส่แว่นครับ ยี่สกใส่แว่นพี่น้องเฮาหาปลาตะเพียนมื้อนี้ครับยี่สกเฮาบ่เอาครับ วิธีการตกปลาครับ การตกปลาที่ถูกต้องคือปลาบ่กินเบ็ดครับพี่น้องครับ ถ้าปลากินเบ็ดถือว่าดวงเขาดี ถ้าปลาบ่กินเบ็ดถือว่าเป็นเรื่องปกติ โอ้ย <laughs> ยังบ่ทันได้หมานอยู่พี่น้อง โอ้ยปลาตะเพียนนี่คือหายากเถอะวะ ปกติมันกินแล้วเด้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือกินยากเถอะพี่น้อง ครับ ได้แต่ปลายี่สก เฮาพยายามสิเอาให้มันได้อยู่ครับพี่น้อง รอติดตามกันต่อไปพี่น้องครับ หาเทื่อมันหมานเนาะครับเนาะ พี่น้อง โยนลงไปกินเลยพี่น้อง โยนลงไปใส่เลย จักเป็นปลาหยังครับ โอ้ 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 ปลาตะเพียนพี่น้อง ปลาตะเพียน โอ้ย บ่แม่น โอ้ย ปลาตะเพียน โอ้ย หลุดซ้ำ โอ้ย หลุดพี่น้องครับ โอ้ หลุดแล้วพี่น้อง ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ ปลาหยังนี่ โอ้ ปลายี่สกอีกคือเก่าบ่นี่ ปลายี่สกอีกคือเก่าบ่พี่น้อง โอ้ย มันมีกิ่งไม้พี่น้อง มีกิ่งไม้ มันมีกิ่งไม้ครับ เรียบร้อยครับ ติดแล้วครับพี่น้อง ออกปะ ปล่อยมันออกกัน โอ้ ติดแล้วพี่น้อง หลุดครับ เอายาก มันมีกิ่งไม้ มีอุปสรรคพี่น้อง นี่แต่เห็นแต่เมือกครับติดนี่ เอายากครับหม่องนี้ ครับพี่น้องครับ สรุปแล้วมื้อนี้ครับ <laughs> บ่สำเร็จพี่น้องครับ หาปลาตะเพียนใหญ่บ่ได้ครับ คือสิได้ล่าปลายี่สกคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งการล่าปลายี่สกกันพี่น้องครับ เอามื้อแลงกินลาบปลายี่สกนำกันเด้อ ครับได้ปลายี่สกเอาขึ้นมาไว้ทลาบอยู่หั่นสามตัวครับ เราก็ได้หลายกว่าสามตัวอยู่ดอก แต่ว่าเฮาเอาแค่สามตัวมาลาบ เอาไปตะกินซื่อๆครับพี่น้องครับ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงเดี๋ยวเบิ่งลาบปลายี่สกกินนำกันครับพี่น้องครับ ครับผม เรียบร้อย เมื่อย โอ้ บ่ไหว มันมีแต่อุปสรรคพี่น้อง อยู่นี่ครับ บ่อปลานี่มีแต่อุปสรรค มีแต่กิ่งไม้ครับ เต็มอยู่ แล้วบ่ได้ครับ ปลาตะเพียนปกติแล้วไซส์ปลาตะเพียนอยู่นี่ครับ มีแต่ 2 กิโลขึ้นนี่พี่น้อง ครับ แต่ว่ามื้อนี้มันบ่กินเบ็ดครับ โอ้ เสียดาย เสียดายอยู่ครับ ก็สิได้ลาบปลายี่สกครับ สู่กันกินครับพี่น้องครับ เด้อ เดี๋ยวสิพาลาบปลายี่สกสู่กินพี่น้องมื้อนี้ครับผม นี่ครับพี่น้องครับ ปลายี่สกที่เอามาลาบมื้อนี้ครับพี่น้องครับ คั่วปลายี่สกพี่น้อง มื้อนี้สิลาบปลายี่สกสู่กินครับ ปลาตะเพียนบ่ได้หรอกเด้ เฮ็ดจั่งใดได้ ได้ปลายี่สกแทน
กิน เมื่อกี้ตกน้ำเอาไปแล้ว ไปเหรอ โอ้ ไปเฮ็ดให้ผู้ใหญ่หลาย
พี่น้อง
เฮ็ดเครื่องก่อน
อย่างนั้นแต่
เดี๋ยวไปคั่วนำกันทีเดียว ถ้าบ่ได้ละ ข้างบนบ่ค่อยไว้วางใจ
อันนี้ไว้ต้มพี่น้องครับ อันนี้ต้มครับ
แคบ
เอาแตะเนื้อพี่น้องมึง เนื้อ นี่แหละพี่น้องเพิ่นว่าครับ นักตกปลาเพิ่นว่านี่ ตกเองครัวเองนักเลงพอครับอย่าให้แม่บ้านครัวให้เขาสิจม เจ้าของเฮ็ดเอาเองโลด ต้มปลาพี่น้องครับต้มปลาแบบบ้านๆครับ ลาบครับพี่น้องครับลาบแบบเหนือพี่น้องอันนี้ลาบดิบเด้อพี่น้อง พี่น้องครับวังหันบ่มีใบไม้ครับบัดนี้ครับบัดนี้ใส่ใบไม้น้ำพี่น้องเฮ้ยได้หัวกันละมื้อนี้เฮ้ย นะครับพี่น้องมากินข้าวนำกันครับบัดนี้ครับโอ้ยเบิ่งในลาบอันวังหันลาบครับอันนี้ต้มครับต้มนี่น้ำมันลายเด้อพี่น้องเด้อน้ำมันลายครับอันนี้ก็ลาบดิบครับ อันนี้ต้มครับ ลาบปลาครับพี่น้องลาบปลามากินข้าวนำกัน มาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับวันนี้ครับแซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บ มานี่กินลาบปลานี่ โอ้ แซ่บพี่น้องครับ
ลองขอบทางไอเดือน
ครับ
ลองขอบทางไอเดือน
มาทางนี้ค่ะกระติบข้าว
คุณ
อุ้ยว่างกระติบข้าวก็มาเบิ่งเนาะ
มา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  กินลาบปลายี่สกครับ
มากับฝาหม้อ
น้ำมันไหลเด้เนี่ย น้ำธรรมดาเด้น้ำ
น้ำลายเหรอ
น้ำเนี่ย
ผักอะไรเนี่ย
ผักกระเดา นั่นนางเลิศ
โอ้โห
ผักซีเอาหั่นเบิดติ
ผักซี่หั่นหมดแล้ว
นี่อยู่ในคู่อุ่น
การล่าง เอา
เอาวะ
เอา
มากินของกันพี่น้องครับ มามามา
ตายเทียเลย
ให้เอิ่นหลายเจีย ถ้าบ่มากินกับซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อครับคลิปนี้ก็พ่อซ้ำนี่ก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องครับอย่าลืมกดติดตามให้แน่กดไลค์ให้แน่พี่น้องครับผมเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเด้อพี่น้องเด้อครับผม มื้อนี้พี่น้องครับก็
บ่ขม
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ